สวัสดีครับ นะฮะ <coughs> ก็วันนี้ก็พบกันช่วงบ่ายๆนะครับวันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อนะครับประเทศไทยนะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่มีคนจน นะฮะ <coughs> ไม่มีคนจน เพราะในณปัจจุบันนี้นะครับ คนจนมันเริ่มจะหายตัวนะครับมันจะเริ่มจะหายตัวละ นะมันมีแต่คนรวยละคนรวย นะทำไมผมถึงพูด ในในในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า คนจนเริ่มจะอดตายกันนะฮะจะเริ่มอดตายกันจะมีแต่แค่คนรวยนะครับ จะมีแค่คนรวยเพราะว่าคนไร้ญาติเนี่ย มันเริ่มลำบากกันหมดแล้วนะครับทั้งการงานอาชีพอะไรต่างๆนานานะครับตกงานกันนะครับ ผู้ประกอบการนะครับเริ่มปิดตัวลงนะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับคนจนอย่างเราไร้ที่พึ่งนะครับไร้ที่พึ่งจริงๆ นะครับ <coughs> ในการบริหารการจัดการในณปัจจุบันนี้นะครับประเทศชาติเนี่ย นะครับไม่รู้จะพึ่งพา พึ่งพาใครละ แต่ถ้ามีคนเคยบ่มบอกว่าเอ้ยทำไมไม่กรอบไม่ไม่กรอบม็อบ นะทำไมมีไม่มีคนไปต่อต้านนะครับถ้าคุณกรอบม็อบเนี่ย ครั้งนี้นะครับ มันจะมาตราสี่สิบสี่เนี่ยมันจะแรงยิ่งกว่าเดิม นะคนจะล้มตายไม่รู้เท่าไหร่ นะนักการเมืองหลายท่านอาจจะเลยอาจจะรู้นะครับว่าในในจุดจุดนี้ว่าทำไมถึงเกาะกรอบม็อบไม่ได้ นะครับทำไมถึงประท้วงไม่ได้ ถ้าคุณประท้วงในครั้งนี้นะครับประเทศประเทศชาติมันจะชิบหายยิ่งกว่าเดิมอีก นะประชาชนจะล้มตายไม่รู้อีกเท่าไหร่ นะ คุณรู้ไหมว่าณปัจจุบันนี้คนในทั้งประเทศเนี่ยเขาจะออกตัวมาหมด จะออกตัวออกมามาหมดมาเพื่อต่อต้าน เนี่ยเรื่องของรัฐบาลในในในณปัจจุบันนี้เนี่ย แต่ถ้าคุณต่อต้านเมื่อไหร่เนี่ยมาตราสี่สิบสี่จะเข้ามาเนี่ยเต็มที่เต็มรูปแบบเลย นะมันจะไม่เกิดประชาธิปไตยเลย นะครับแล้วท่านประยุทธ์ก็บ่งบอกแล้วนะครับท่านประยุทธ์บ่งบอกว่าเนี่ย นะอีกสิบเจ็ดปีนะครับคน คนประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีคนจน นะคุณจุนจำไว้เลยนะว่าประเทศไทยมันไม่มีคนจนแน่นอนนะครับอีกห้าปีก็ห้าปีก็เหลือเฟือแล้วครับอีกห้าปีประเทศไทยจะไม่มีคนจน นะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะคนจนจะอดตายกันหมด นะคนจนจะอดตายกันหมด จะไม่เหลือคนจนเลย ทำไมผมถึงพูดคำนี้นะ เพราะณตอนนี้คุณก็รู้นะครับเบื้องหลังของ รัฐบาลเนี่ย นะครับ ใครเอื้ออยู่ นะใครเอื้ออยู่รัฐบาลชุดนี้ใครเอื้ออยู่ก็รู้รู้อยู่เจ้าสัวทั้งนั้นเจ้าสัว นะเพื่อจะให้แผ่นดินเราเพื่อจะให้ประเทศไทยเราไม่เจริญนะครับเพื่อจะมีความกอบกวยกอบกวยทั้งเงินทองอ่ะ ใครใหญ่ที่สุดไม่มีใครใหญ่หรอกครับนายทุนใหญ่ที่สุด เงินใหญ่ที่สุด ในปัจจุบันนี้นะคือเงินใหญ่ที่สุด นะอย่าไปถามหาเลยว่าความยุติธรรมอยู่ที่ไหนมันไม่มีคำว่าความยุติธรรม นะประเทศไทยไม่มีความยุติธรรม ความยุติธรรมมันไม่มีแล้ว นะฮะ เชื่อเถอะนะฮะไม่เกินสองปีคนไทยจะอดตายกันไม่รู้อีกเท่าไหร่เพราะคนไทยณปัจจุบันนี้เป็นโรคซึมเศร้านะโรคซึมเศร้า จะ เฉลี่ยออกมานะครับเฉลี่ยออกมาเนี่ยนะครับ เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับสามล้านกว่าคน นะครับสามล้านกว่าคนคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ป่ะ นะครับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ นะฮะส่วนมากจะฆ่าตัวตาย นะครับหาทางออกไม่เจอ นะคนเป็นโรคซึมเศร้ามันเยอะมาก นะครับเพราะเศรษฐกิจนะเรื่องการงานอะไรต่างๆที่มีความกดดันอย่างมาก นะครับมันจะทำให้คนน่ะนะครับ ปล้นฆ่าจี้ เพราะทุกวันนี้มันกลายเป็นจุดๆนั้นไปแล้วนะครับ ได้เห็นเด็กข่าวนะครับจี้กันปล้นกันปล้นธนาคารปล้นนู่นปล้นนี่ปล้นร้านทองนะจีบาถาไปหมดเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเศรษฐกิจมันดีนะครับมันก็คงจะไม่มีโจรหรอกครับเนี่ยรถหายรถผมยังหายเลยนะครับหายหายได้ยังไงอ่ะ นะครับ เพราะมันไม่มีไม่มีเงิน นะ จำเป็นต้องทำคนดีๆนะฮะ นะครับมีอยู่ข่าวข่าวหนึ่งนะครับว่าคนดีๆทำดีมาตลอดพูดจาดีอะไรดีหมด แค่อารมณ์ชั่ววูบ เอามีดนั่นแหละ นะฮะ ไปปล้นธนาคารสาขานะครับ ไปปล้นธนาคาร แต่สุดท้ายโดนจับเอาเงินไปทำอะไรฮะ เอาเงินไปใช้หนี้ นะพูดจริงๆนะเอาเงินไปใช้หนี้ จากคนดีๆคนหนึ่งเข้าวัดเข้าวาจากคนดีคนหนึ่งที่ไม่เคยทำผิดไม่เคยทำผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้น นะฮะ จากคนดีคนหนึ่ง กลายไปเป็นที่ว่าเมียยังไม่น่าเชื่อเลยเมียยังไม่เชื่อเลยว่า ผัวจะทำแบบนี้ได้ นะไปปล้นธนาคารครับ จากคนดีๆคนหนึ่งนะฮะตั้งใจทำงานนะ ตั้งใจทำงานทำมาหากินนะทำธุรกิจ ธุรกิจล้ม นะเงินแค่ไม่กี่ล้านบาทกู้เงินออกมาไม่กี่ล้านบาทแล้วเอาไปลงทุนแล้วมันจะลงทุนได้ไง ถูกไหมฮะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับการลงทุนก็คือตายย่ำแย่ นะฮะตอนนี้คุณรู้ไหมครับทั้งประเทศเฉลี่ยออกมาเนี่ยในการในการตลาดหรือว่าการส่งออกหรือก็การขายเนี่ยนะการขาย จี ดี พี นะลดลงนะครับสองจุดกว่า ลดลงไปสองจุดกว่า การกระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่เกิดประโยชน์เลย นะการกระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่เกิดประโยชน์เลยคุณรู้ไหม จี ดี พี มันมันมันลดลงนะครับมันลดลง สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะจากที่ว่าเคยขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วลดลงมานะครับลดลงมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณคิดดูก็แล้วกันการเติบโตของตลาดแล้วก็ <coughs> โรงงานอุตสาหกรรมนะ ปลดพนักงานออก ปลดพนักงานออกนะฮะเพราะ การผลิตนะฮะจริงๆก็ จี ดี พี มันต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้การผลิตยอดการผลิตนะมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณคิดเองแล้วกันว่ามันหายไป กระช่วงเนี้ยมันหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอตัวเนี้ยแหละมันทำให้ต่างชาติต่างประเทศเนี่ยนะครับ จี ดี พี อ่ะมันไม่เติบโตมันทำให้ต่างชาติเนี่ยไม่กล้าลงทุน ลงทุนเมื่อไหร่ก็คือตายเมื่อนั้น นะแล้วใครกล้าลงทุนแล้วไม่มีใครกล้าลงทุนไม่มีใครกล้าลงทุนมันก็ต้องชะลอพอชะลอเนี่ยเงินภาษีมันก็ไม่เข้ารัฐนะ คนก็ ว่างงานนะครับคนว่างงานปลดงานทิ้งเยอะแยะเต็มไปหมดจีปาถาไปหมด นะฮะการที่จะเรียนรู้มันต้องเรียนรู้เพราะประชาชนทุกคนมันต้องรู้ในในข้อมูลในชื่นลึกในจุดๆนี้ว่าทำไมประเทศชาติมันถึงไปไม่ถึงไหน นะครับเพราะมันไม่มีความมั่นใจให้กับต่างชาติที่จะมาลงทุนในบ้านเราเลย นะครับไม่มี นะฮะ มันไม่มีมันก็เลยกลายเป็นที่ว่า อัตรา จี ดี พี อ่ะมันลดลง นะครับคนว่างงานอ่ะณตอนนี้นะครับ นะครับคนว่างงานอ่ะร้อยละ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในณปัจจุบันนี้คนว่างงานตกงานนะครับไม่ใช่ว่าเขาเลือกงานเขาไม่ได้เลือกงานเขาก็ตกงานคนที่เรียนจบออกมาใหม่ๆมีความรู้ท่วมหัวนะฮะเก่ง perfect ทุกอย่างแต่สุดท้ายคือว่างงานไม่มีงานทำตกงาน นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกับประเทศไทยแต่ถ้าคุณบอกว่าเออทั้งประเทศเนี่ยออกมาเป็นม็อบเนี่ยออกมาม็อบออกมาโจมตีออกมาประท้วงเนี่ยผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนจะตายอีกไม่รู้เท่าไหร่ นะคนจะตายอีกไม่รู้เท่าไหร่คุณรู้ไหม มาตราสี่สิบสี่จะขึ้นมาเป็นนะฮะจะขึ้นมาดุดันมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเอื้อในทุนเนี่ยเอื้อพวกรัฐบาลชุดนี้อยู่ นะครับเอื้อรัฐบาลชุดนี้อยู่แล้วถามหน่อยถ้าคุณไปนะไปประท้วงหรือว่านะไปก่อม็อบนะ ตายลูกเดียวนะฮะณปัจจุบันนี้นะครับเพราะทางกองทัพเนี่ยนะครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนพูดได้เต็มปากเต็มเสียงเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งอำนาจอำนาจมันมาจากไหนมาจากพี่น้องพี่น้องอ่ะทุกคนนะฮะ นะครับทุกคน เป็นผผบเหล่าทัพนะฮะสองคืออะไรรู้ไหมอำนาจของเงินอำนาจของเงินมันมาจากไหนมันมาจากเอื้อจากเจ้าสัวในทุนเอื้อจากเจ้าสัวเจ้าสัวจ่ายเงินนะ นะฮะ ถ้าเศรษฐกิจบ้านเรายิ่งเลวร้ายนะครับเศรษฐกิจบ้านเรายิ่งไม่เจริญนะยิ่งกดนะเจ้าสัวยิ่งรวย คุณจะเชื่อไหมว่าเจ้าสัวมันจะยิ่งรวย มันจะรวยได้ยังไงนะถ้าถ้าว่าเศรษฐกิจบ้านเรานะครับถ้าว่าประชาชนเขาเดือดร้อนนะครับเศรษฐกิจบ้านเมืองย่ำแย่นะครับ แล้วเจ้าสัวมันจะรวยได้ไง นะคุณฟังผมนะเจ้าสัวมันจะรวยได้ไงนะถ้าว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเราเนี่ยมันไม่ดีนะครับเจ้าสัวรวยได้ไงหนึ่งนะฮะผลผลิตที่เราซื้อมาผลผลิตที่เราขายไปเนี่ยนะครับหนึ่งเราโดนกดราคาในด้านในด้าน ลบ นะ หนึ่งผลผลิตของเรานะช่างปาล์มยามราคาอะไรต่างๆนานาเรากำหนดเอง นะในทุนเป็นคนกำหนดให้รัฐบาลเพราะรัฐบาลก็แค่เป็นหมาก หมากตัวหนึ่งอะนะประยุทธ์อะท่านประยุทธ์นะครับไม่มีสมองในการบริหารการจัดการในบ้านเมืองแต่ท่านประยุทธ์อะนะครับพูดได้คำเดียวก็คือว่า ลิ้นนะ ลิ้นเข้าใจไหมคำว่าลิ้นอะนะในทุนเข้าใจไหมคำว่าลิ้นในทุนเข้าใจยังนะครับลิ้นในทุนเพราะในทุนเป็นคนกำหนดราคาทุกอย่างนะครับกำหนดให้มันต่ำลงซื้อในราคาที่ถูกนะครับไปขายเมืองนอกในราคาที่แพงเนี่ยแหละเงินนอนอ อย่าได้เครื่องบินเหรออย่าได้เงินเหรอนะอย่าได้อะไรอ่ะเดี๋ยวผมประเคนให้ ทำตามที่ผมพูดก็พอ ให้ประเทศชาติไม่เจริญ ใครจะอดตายไม่อดตายช่างหัวแม่มันนะเดี๋ยว นะเข้าใจในความหมายหรือยังว่าทำไมมันถึงเกิดในจุดๆนี้นะครับ ถ้าประเทศชาติยิ่งดิ่งลงนะครับ เจ้าสัวยิ่งรวยครับ นะการปฏิวัติทีหนึ่งนะฮะคุณรู้ไหม ใครได้ผลประโยชน์ นะ ถ้าการที่ปฏิวัตินะใครๆทุกรัฐบาลชอบปฏิวัติเพราะปฏิวัติมันได้เงินครับ มันได้เงินนะครับการปฏิวัติมันได้เงิน นะ ทีหนึ่งหลายหมื่นล้าน นะหลายหมื่นล้านนะ มันไม่ใช่บาทสองบาท อย่างที่พวกคุณได้คิด นะครับ แต่ถ้าพวกคุณคิดอยู่อย่างเดียวว่าณตอนนี้นะมันเป็นประชาธิปไตยนะสิบเจ็ดปีเขาบอกว่าสิบเจ็ดปีประเทศไทยจะไม่มีคนจนนะ นะประเทศไทยจะไม่มีคนจนบุ่มบอกได้เลยว่ามันไม่มีคนจนแน่นอน นะอีกสิบเจ็ดปีนะเขาบอกสิบเจ็ดปีผมบอกว่าไม่เกินห้าปีประเทศไทยจะไม่มีคนจน ทำไมผมถึงกล้าพูดว่าห้าปีจะไม่มีประเทศไทยจะไม่มีคนจน เพราะว่าคนจนมันจะอดตายกันหมดแล้วไง คนจนมันตายแน่นอนอดตายแน่นอนนะครับไม่อดตายก็ฆ่าตัวตาย นี่นี่ทุ่มหัวนะฮะนี่ทุ่มหัว นะครับไม่รู้จะเอาปัญญาที่ไหนมาใช้จ่ายไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมาใช้มาใช้ให้กับเจ้าหนี้ลูกหนี้อะไรต่างๆนานาจีบาถาไปหมดมันลุ่มเล้านะครับกลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วฆ่าตัวตายผูกคอตาย นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าประเทศชาติเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในณปัจจุบันนี้ทำไมมันถึงไม่เจริญ นะมันทำไมถึงไม่เจริญนะถ้ายิ่งเจริญประเทศชาติยิ่งเจริญนะ ในสัวเจ้าสัวเอื้อในทุนพวกนี้มันยิ่งไม่มีตังค์ มันยิ่งจะโดดลงไปนะครับแต่ถ้าประเทศชาติยิ่งตกต่ำยิ่งคุมคีมันยิ่งข่มประชาชนได้ นะมันยิ่งรวยขึ้นไป ไม่รู้กี่ร้อยเท่า คุณ คุณคิดเฉลี่ยออกมาสิณปัจจุบันเนี่ยนะฮะอะไรที่ขายดีที่สุดมาม่า เซเว่น นะทุกอย่างขายดีหมด นะขายดีหมด การกระตุ้นเศรษฐกิจคือการแจกเงิน เข้าใจยังการกระตุ้นเศรษฐกิจคือการแจกเงินแจกเงินเดือนละพันห้าหรือว่าพันหนึ่งนะครับเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ ประชาชนได้กินดีอยู่ดี นะการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นแบบนี้ นะครับหน่วยงานข้าราชการรู้นะรัฐบาลรู้หน่วยงานข้าราชการเขาไม่ชอบได้ยังไงเขาชอบสิ เพราะมันเป็นรัฐบาลอย่างนี้นะครับ คุณก็รู้ทุกคนรู้นะครับณตอนนี้นะหน่วยงานข้าราชการเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะ เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับหน่วยงานข้าราชการทุกคนความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะฮะ แต่ลูกน้องจะทำเหี้ยทำหาเหี่ยวอะไรช่างหัวแม่มัน จะข่มขีข่มเหงประชาชนช่างหัวแม่มัน นะขอให้หน่วยงานข้าราชการอยู่ในกำมือผมก็พอแล้วเพราะหน่วยงานข้าราชการ อย่างเดียว ที่สามารถที่จะมีอำนาจ นะครับปืนกระบอกปืนทุกอย่างอยู่ที่หน่วยงานข้าราชการไม่ได้อยู่ที่ประชาชน นะฮะ ไม่สนใจไม่ดูแลนะหน่วยงานข้าราชการเนี่ยเขาดูแลอย่างดีเลยนะ ถ้าเป็นข้าราชการนี่คือดูแลอย่างดีเลย แต่ถ้าไม่ใช่ข้าราชการนะฮะนะจะอดตายก็ช่างมึง นะเดี๋ยวก็ใส่หน้ากากเดี๋ยวก็ไปพูดในนะออกสื่อออกข่าวแป๊บเดียวใครทำได้เหรอใครทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะ ประเทศชาติมันถึงไปไม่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 ถึงไหนนั่นณปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าทุกวงการนะฮะวงการการท่องเที่ยวเหมือนกันนะชิบหายไปวอดนะฮะ วงการการท่องเที่ยวนะครับเกษตรกรนะฮะอุตสาหกรรมนะ ทุกอย่าง นะครับ เอื้อทุกอย่างให้กับ นายทุนทั้งนั้น นะครับไม่ต้องฝากถึงใครทั้งนั้นหรอกบอกว่าอีกสิบเจ็ดปีประเทศไทยอ่ะจะไม่มีคนจนจงฟังไว้เลยครับไม่เกินห้าปีประเทศไทยจะไม่มีคนจนเพราะอะไรรู้ไหมฮะ คนจนจะอดตายกันหมด นะคนจนนะจะฆ่าตัวตายกันหมดนะหนี้สินรุมเร้านะครับไม่รู้จะทำยังไงหาที่พึ่งไม่ได้นะครับสุดท้ายฆ่าตัวตาย นะจนฟังผมไว้เถอะฆ่าตัวตายแต่ทำไมเศรษฐกิจบ้านเมืองคนคนอื่นนะเติบโตเติบโตเอาเติบโตเติบโตเอาคุณไปดูที่ลาวสิครับไปดูที่กัมพูชาสิครับไปดูที่เวียดนามสิครับไปดูที่พม่าสิครับพม่าแม้แต่ว่ามีชนกลุ่มน้อยอะไรต่างๆนะนะเขายังเศรษฐกิจเขายังดีกว่าบ้านเรา นะเศรษฐกิจยังดีกว่าบ้านเรานะคุณไป search ดูคุณไปดูใน Google ไปถามกูกูรู้ทุกอย่าง นะ ก็ถึงบอกไงว่าเด็กไทยมันโง่นะครับมันโง่ นะ เออให้ไปศึกษาเรื่อง Google ให้เยอะๆนะ เออ เข้าใจความหมายนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกนะฮะ ถ้าไม่มี ฝ่ายค้าน นะรัฐบาลนะมันต้องมีฝ่ายค้านถ้าไม่มีฝ่ายค้านที่ไม่ที่มั่นคงนะครับถ้ามีฝ่ายค้านที่มั่นคงเนี่ยประชาชนอ่ะนะมีสิทธิ์ที่จะรอดได้แต่ถ้าปฏิวัติออกมาเมื่อไหร่นะฮะถ้าว่ามาชุมนุมเมื่อไหร่นะจบ นะเชื่อผมเลยจบนะยังไงมันก็รุนแรงมากกว่าเดิมนะประชาชนจะตายกันตายโดยไม่รู้สาเหตุอีกเท่าไหร่ คุณแค่คิดว่าเอ้ย การรวมม็อบนะได้เงินสามร้อย ห้าร้อยแต่คุณรู้ไหมชีวิตของคุณนะต้องตาย นะต้องสูญเปล่าเพื่อประชาธิปไตยใครไม่รักชาติบ้านมีแต่คนรักชาติเท่านั้น แต่ณปัจจุบันนี้นะครับคนรักชาติเนี่ยนะทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ประชาชนแต่ก่อนกินดีอยู่ดีเพราะอะไร เพราะอะไรรู้ไหมฮะพ่อมีองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะพ่อมีองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับ นะบารมีของท่าน นะครับที่ ค้ำจูนประชาชนอยู่ แต่ณปัจจุบันนี้ผมไม่รู้แล้วนะครับว่าจะไปพึ่งพาใคร นะครับไม่รู้ประชาชนจะไปพึ่งพาใครไม่ทราบ ในณปัจจุบันนี้ เห็นอยู่นะครับเห็นอยู่ มีตังซื้อเรือลำน้ำได้มีตังซื้อเครื่องบินแจ๊บได้ทุกอย่างได้นะครับมีตังซื้อเฮลิคอปเตอร์ได้มีตังซื้อนะครับมีตังซื้อรถถังได้แต่ไม่มีนะครับไม่มีตังที่จะ นะฮะไม่มีตังค์ที่จะช่วยเหลือประชาชนครับ จนจำไว้นะครับน้ำท่วมไม่มีตังค์ช่วยประชาชนครับแต่ต้องเอาให้ประชาชนบริจาคให้ นะฮะคิดเองนะครับในณปัจจุบันนี้มันกลายเป็นจุดๆนี้ไปแล้วนะครับคนไทยจะอดตายคนไทยจะตายกันไม่รู้อีกเท่าไหร่นะครับทุกวันนี้ตายทุกวันนะตายทุกวัน นะครับ ตายทุกวันเพราะความเหลื่อมล้ำของประเทศ คนรวยก็รวยล้นฟ้าแต่คนจนก็จนแทบ น้ำตาแทบกระเด็นเลย นะฮะจนคิดดูดีๆว่าประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเทศอะไร นะฮะ เป็นประเทศอะไร นะ อย่าบ่งบอกเลยว่าความเจริญมันจะมาถึงหรือเปล่าหลายคนบอกว่า เออในอนาคตประเทศชาติมันจะ เป็นอะไรมันจะเจริญขึ้นนะอีกสิบเจ็ดปี ผมมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นทางที่จะสว่างเลย ประเทศไทยนะครับผมเป็นประชาชนคนหนึ่งที่มองไม่เห็น ว่าประเทศชาติมันจะเดินไปได้ผมมองไม่เห็นผมเห็นแต่ทางตัน นะผมเห็นแต่ทางมืดไม่มีทางสว่างให้กับประชาชนตาดำๆเลย ผมมองไม่เห็น ผมเห็นแต่ว่าคนจะตายเป็นบืออีกไม่รู้เท่าไหร่ รู้แค่นั้น นะจะตกเป็นนะจะตกเป็นทาส เขาเรียกว่ายุคทาส นะฮะ ประเทศชาติกลายเป็นยุคของทาส นะจะเป็นขี้ข้า นะขี้ข้า คุณเชื่อผมเถอะนะฮะ มันเปลี่ยนยุคสมัยไปแล้ว นะฮะแล้วมันกำลังจะเอายุค อดีต นะ ยุคอดีตเข้ามาในประเทศ แล้วมันจะเกิดความเจริญได้ยังไง นะในเมื่อประชาชนณตอนนี้นะ กำลังฆ่าตัวตายกันไม่รู้เท่าไหร่ นะครับ ยุคอะไรไม่รู้ณตอนนี้ นะครับยุคอะไรไม่รู้แต่รู้อยู่อย่างเดียวว่าณตอนนี้คือ คนไทยตกเป็นทาส นะคนไทยตกเป็นทาส จงฟังไว้เถอะครับ นะถ้าปฏิวัติเมื่อไหร่ถ้าคนมาออกมาประท้วงออกมา สู้เมื่อไหร่นะครับเชื่อผมเถอะ คนจะล้มตายไม่รู้อีกเท่าไหร่ นะแล้วมาตราสี่สี่จะเข้ามานะครับควบคุมอำนาจ นะครับควบคุมอำนาจ น่ากลัวนะครับ คนไทยจะล้มตายนะครับแต่ณตอนนี้นะคนไทยล้มตายแบบช้าๆนะครับล้มตายแบบนะฮะโรคซึมเศร้าใครโรคเครียดนะ ฆ่าตัวตายนะครับ ผูกคอตายนะฮะมันจะตายแบบนี้ แต่ในอนาคตเนี่ย ถ้าออกมาปฏิวัตินะฮะคนจะตายอีกไม่รู้เท่าไหร่ นะฮะเราจะหวังพึ่งใครณปัจจุบันนี้เราหวังพึ่ง แค่ฝ่ายค้าน นะฝ่ายค้านอย่างเดียว ฝ่ายค้านทำอะไรเราต้องทำ นะฝ่ายค้านต้องการอะไรเราต้องทำเราประชาชนเราต้องทำถ้าเราไม่ทำนะถ้าเราไม่สู้ณปัจจุบันนี้ถ้าเราไม่สู้ เราไม่รอเวลาแล้วเราไม่สู้ จนจำไว้เถอะครับ คนไทยจะอดตายกันอีกไม่รู้เท่าไหร่ คนไทยจะไม่เหลือแผ่นดินที่จะอยู่เลย จนจำคำนี้ไว้เถอะ นะครับ เพราะ อนาคตหลายคนถามประชาชนทุกคนถาม อนาคตจะเจริญไหมอนาคตจะดีไหม ผมมองไม่เห็นในอนาคตณปัจจุบันนี้ เพราะผมไม่รู้ว่าอนาคต มันคืออะไรเพราะมันมีแต่ความมืด นะครับณปัจจุบันนี้มันก็มีแต่ความมืด คนไทยฆ่า กันเอง คนไทยตายด้วยมือของคนไทยเอง นะครับคนไทยฆ่าตัวตายมากที่สุด แล้วคนไทยที่เป็นโรคซึมเศร้ามากที่สุด นะฮะตอนนี้นะครับประเทศไทยเป็นโรคซึมเศร้ามากที่สุด นะ นะฝากถึงในจุดๆนี้นะครับเพราะว่าไม่รู้หรอกนะครับว่าใครจะคิดยังไงผมไม่ทราบนะฮะ แต่สิ่งที่ผมพูด คอยดูแล้วกันว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า นะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ